ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทองรวมพิษพูนนะคะ เป็นประธานกลุ่มผูกม่อนเลี้ยงไหมบ้านสองคอน หมู่สิบตำบลตกหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะในกลุ่มนะคะเฮาก็มีการ
ครับ
ไอ้เลี้ยงไหมเลี้ยงไหมสาวไหมทอผ้าไหมนะคะ แล้วก็เฮาก็เอานำผลิตภัณฑ์จากการเลี้ยงไหมนะคะ สิ่งที่เฮาถิ่มนะคะที่จริงมันมันเฮ็ดหยังเลี้ยงสาวไหมบ่ได้แล้วฟักสิมันตายแล้วเฮาก็เอานำมาใช้ประโยชน์นะคะก็มา มาแปรรูปเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะก็เป็นดอกไม้นะคะอย่างเช่นพวงกุญแจจังซี่นะคะ จังพวงกุญแจจังดอกไม้ แล้วก็ เป็น มาลัยกรนะคะใช้ใน งานต่างๆนะคะ เราก็เฮ็ดได้ตามที่ลูกค้าอยากสั่งนะคะเช่นวันแม่เราก็เฮ็ดไปอีกลักษณะหนึ่งนะคะพวงมาลัยนะคะสั่งได้นะคะ ตานี้อันทางกลุ่มเฮาก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเนาะค่ะเนาะเป็นดอกไม้จากรังไหมรังไหมที่เพราะว่าเอ๊ะเฮ็ดจังไดจังสิ ไอ้ทิ่มซื่อๆล่ะมาคิดได้ก็เลยมาอบรมกันมาฝึกอบรมมาแปรรูปนะคะ เป็นสินค้า ค่ะก็อยากเชิญนะคะ พ่อแม่พี่น้องเฮาทางไกลทางไกลนะคะมาดูมาชมมาท่องเที่ยวหมู่บ้านเฮาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนวัตวิถีนะคะ
ครับครบครบส่วนเนาะครับเนาะ ครับ สมาชิกเท่ากับ เบิ้งนะครับแล้วก็ต้องหู้นะว่า
เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
เฮาอยู่กลุ่มนี่เขาเรียกว่ากลุ่มย่อย
มีสินค้าทุกชนิดในหมู่บ้านเฮานะคะยี่สิบอย่างขึ้นเป็นต้นไปนะคะ
เอิ้นว่ากลุ่มย่อย
แล้วก็อยากเชิญมา ซื้อของฝากของที่ระลึกนะคะ เป็น
ที่ที่เขาเขียนอยู่ในสมุดเขาก็เขียนไว้ว่ากลุ่มกลุ่มย่อยที่หนึ่งกลุ่มย่อยทีมที่หนึ่งทีมที่สองก็ได้นะครับ
มีผลิตภัณฑ์เฮาหลายแนวมี ชาใบมอนเป็นต้นนะคะแล้วก็มีเครื่องจักสาน
อยู่ในสมุดเขา
ผ้าไหม ผ้าไหมที่เฮาทอมือนะคะ
แล้วเขียนชื่อผู้ตรวจ
ทอด้วยมือเลี้ยงด้วยมือเลี้ยงมือสาวมือเองหมดทั้งขบวนการนะคะเฮาจะเฮ็ดหมดทุก
เขียนชื่อผู้ตรวจแปลงไว้นั่น ปีหน้าก็ต้องเตรียมแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาถือว่าเขาได้ได้หูแล้ว
วงจรนะคะ แล้วก็อยากให้มาเที่ยวมาสัมผัสของจริงนะคะในบ้านนะคะ
ครับได้หูว่าเขาอยู่สังกัดทีมไหน
กสิพาเลี้ยงหมอนนำไปลเบิ่งโรงเลี้ยงหมอนไปเลี้ยงหมอนนะคะ
ครับ หน้าที่ของผู้ตรวจแปลงก็จะแจ้งสมาชิกเดี๋ยวจะนัดมานะครับว่า
กสิพานักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวนะคะไปดูแลเดี๋ยวว่าเออเฮาเฮ็ด
น่าจะ มือไหนแล้วก็กำหนดส่งมือไหน
ไปเบิ่งหม่องเฮ็ดหม่องผลิตเลยนะคะ โรงทอเฮาก็มีนะคะขอบคุณค่ะ
หน้าที่ของสมาชิก ครับเจ้าของแปลง อ่าครับ